ก็อันนี้นะไม่ก็
เพลงแบบโอ้โห
น้ำมันหมด
ขับไปกันยังไงน้ำมันหมด
ไม่ลืม เพราะว่าจะรวมแล้ว
Yeah, boy.
เป่ารถไฟเขา
โอ้ย ลุง
อะไร ได้
ทำไมมันระเบิดอ่ะ
ตายเลยเหรอ
เออ
เอ้า
เออไม่ระเบิดเนี่ยเติมได้ อย่าเพิ่งกดเคสนะอย่าไปส่ง <laughs> ใช่ แสดงลูก
อันเดี๋ยวผมผมฟาร์มผลไม้เผื่อไหม
คือทางน้ำมันใช่ไหม
นี่ไงนี่นี่เขาเขาพามาทำที่นี่นี่ไงโรงพยาบาลนี้
อ๋อโรงพยาบาลมันมีทุกที่
เออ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 
เออดีนะ
เอาว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเอาว่ะมาตรฐานจังวะ
คุณทำอะไร
ใส่ชุดด้วยเป็นไงล่ะ เอาว่ะ
ใส่ชุดอะไร
ชุดคนป่วย
ไหน
ฉีดยาครับคุณหมอ ฉีดยาที่ไหนครับ
นอนเตียงก็ได้นะลุง
ฉีดยาไม่ได้ครับนอนเตียงเลย
อ๋อนอนเตียงเออนอนเตียงเลยไหนครับ
นี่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 ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้นี่
ไม่ไหวแล้ว เออ เอาวะ มี มีผู้ป่วยสองราย กำลัง เอ่อนอนดู ขนจมูกของตัวเอง เหี้ยยังปั่นเลย
เราอยู่อยู่โรงพยาบาลบนกันเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่โรงพยาบาลบนอ่ะ ไอไอโซนดอกไฟของยี่สิบสี่จำได้
เข้ามาตอนแรกยังไม่เห็นผู้หญิงคนนี้เลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปรอไม้
เออเขาเขามา
ไม่เห็นเหรอ
เขามาเขามาเขามากับผมเองครับ
จริง
เดินเข้ามาพร้อมกันครับ
ก็เดินเข้ามาไง
ๆก็
มาเอาไม้สองอ่ะ
คุณหมอไม่เห็นเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่หมอ
เอ๊ะ
อ้าว
ผล
แล้วคุณ
ผม
ไม้
เป็นใคร
เป็นประชาประชาชนธรรมดาครับ
อ๋อเขาเขามากับผมกับคุณผู้หญิงเนี่ย
อ๋อ
ใช่ใช่
อืม ชิบหายละตาผม
ก็เห็นคุณอยู่นะ
ไอจะเด็ด
ไม่แต่ว่าใช่แต่มันเป็นเป็นบ่อยนะ ตอนนี้มีคนมีเอ่อตอนนี้ผมเมื่อก่อนหน้านี้ผมมองใครไม่เห็นนะ มันตัวมัน
แหวะพี่
ตัวมันโล่งแต่ว่าตัวเขายืนอยู่ใกล้เลย
อ่าฟาร์มอะไรอยู่
ไก่ไก่ไก่
มันเป็นบั๊กครับ
อ๋อ
ตอนนี้เป็นกันอยู่นะ
ไป
ไม่รู้เดี๋ยวว่าหลังรีเซิร์ฟจะหายไหมนะ
ไก่แล้วก็ไปอะไรวะหอยใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่เป็นแค่คุณนะ ผมก็เป็นครับ
น่าจะ
ตอนแรกผมไม่เห็นผู้หญิงคนนี้
แค่เดือนเองไม่ต้องฟาร์มนะ
ใช่
ว่าวิ่งตาม
ผมว่าผมรู้แล้วมันไม่มีมันไม่มี
ก็วิ่งตามคุณเข้ามา
มันขายไม่ได้
ผมเห็นคุณวิ่งเข้าปุ๊บ
ไปขายขนมกันนะ
แล้วผมก็เลยเดินเข้ามานี่
เราไปกิน
ก็ใช่ครับ แต่ที่จริงเดินเดินเข้ามาพร้อมกันนั่นแหละ
อ้าวชิบหายแล้ว
ไอพี่ที่พี่ที่พี่เอาผมไปด้วยนี่พี่เอ่อมีเครื่องมีที่ซ่อมรถนะพี่
ทำไม
โอ้ไม่ต้องซื้อมันเปลืองตังค์แพง
เปลืองเปลืองเรียกซ่อมเอาดีกว่าเรียกซ่อมเอาดีกว่า
ผมไปกดไม่ได้กดซื้อไปแล้วไง
อืม
เรียกซ่อมนอกเมืองก็พันห้าสูงสุดพันสี่พันห้าแหละจำถ้าถ้าลุงจำไม่ผิด
ผมกดซื้อไปแล้วไง
เปลี่ยนชื่อดิสอะไรของตัวเนี่ย
ไม่ไม่ขนมแล้วขนมใส่ชุดอะไรวะเนี่ย
อะไร
แล้วใครมาแง้มประตูอีกวะกูหลอนไปหมด <laughs> มึงจะมาแง้มทำไมโรงพยาบาลเนี่ยโล
ใส่ชุดปกติไง
บ้าเอ้ย
เอวลอยกางเกงขาสั้น
เอา
ทำไมอะ
อ๋อผู้ป่วยติดเตียงเหมือนกัน <laughs> มาอีกแล้วหนึ่งราย
ไหน
นี่ไงอยู่ข้างในวิ่งวิ่งเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายห้องทางซ้าย ห้องประตูสีไม้อ่ะ มีผู้ป่วยติดเตียง ขนมดูสภาพเราสองคน โขมึงมาดูลุงอ่ะขนมที่ตลกอ่ะ <laughs> นอนติดเตียงอ่ะ ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย ดูเครื่องชีพจรเดิน
แป๊บนึงเดี๋ยวผมมานะ
ครับ
ผู้ป่วยติดเตียง ไม่ยังปั่นเลย
ตอนนี้ไม่รัก
ไม่แต่ยัง ไม่แต่ยังคาใจอยู่เมื่อกี้คือ ถือถังน้ำมันแล้วเดินใกล้เข้าไปนี่หัวจ่ายน้ำมันเว้ยแล้วก็ระเบิดเลยคืองงมาก
ผู้ป่วยวีลแชร์นะ
คืออะไรวะเออผู้ป่วยวีลแชร์
ช่างมันโทรเลย
นั่งไม่ได้อะ
นั่งไม่ได้อันนี้ไม่นั่งไม่ได้เว้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับช่าง
ปกติ
โอเคครับ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขนมขนมมาดูดิ มาดูแมวน้อยนอนติดเตียงอยู่เนี่ย
โอ้ลุงต้องอุ้มไปแล้ว
ขนมมาดูดิแล้วดูหมวกเขาดิดูหมวกเขาดิ
ไปโยน
ลุงจะไปดูเขาทำไม
หมวกเขาน่ะ มาให้กำลังใจเขาไงเขาจะได้หายไวๆไง เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงเหมือนเรา
อยากเลี้ยงแมวยังเลยลุง
<laughs> เขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงเหมือนเรา
ชอบแมวด้วยนะ
เออแฟนคุณเหรอครับคุณผู้ชาย
ครับ ใช่ครับ
แล้วไปโดนอะไรกันมา
หันไปคุยกับพ่อโอซีน่ะ หันกลับมาจมน้ำตาย
อ๋อแล้ว อ้าว
เขาดำเอาสาหร่ายอยู่
โอเคโอเครู้เรื่อง เออไปกันหนุ่มเราว่าลุงว่าเราลุงว่าเราไปกันดีกว่า
สิ้น
โอ้
ตอนนี้
ชีวิต
โอ้ยชิบหายแล้วต้องว่ายน้ำ
ไม่ไม่มันเก็บบนน้ำได้ลุง
อ๋อโอเครู้เรื่อง คิดว่าต้องดำน้ำถ้าดำน้ำมีงานงอกเลยเนี่ย
เดี๋ยวดำน้ำก็ได้
ก็ตอนแรก
ลุง เฮ้ยดีนะเลือดไม่ลงนะครับลุง
เจ็บนี้นะไม่ไม่ลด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 เลย
ตอนแรกของมันชื่อชินจังมันเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวตมก่อน
เป็น
สาขาได้เลยเหรอหรือยังไง
ก็ปกติอะลุงใช่ใช่ ส่วนใหญ่ของพวกเนี้ยมันจะเป็น ถ้าไม่อยู่ในกรุงเทพไม่ได้อยู่ในปริมณฑลมันจะเป็นของ
เอ้าตาย
ของ
กูตาย
ลุงจมน้ำเหรอ
กูจมน้ำตาย อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ลุงไม่โอ้
มันจะเป็นของอันนั้นอะ
ลุงผมมาช่วยแล้วลุง
อะไรอะ มัน
กูเผลอแป๊บเดียวก็คุยเพลิน
มันจะเป็น
บ้าเอ้ยจมน้ำอีกแล้วโดนระเบิดตายไม่พอชีวิตกู
เป็นของ แฟรนไชส์อะลุง
อ่ะอ๋อเข้าใจอยู่เป็นของแบบเออคือคนนั้นซื้อแฟรนไชส์แล้วก็เป็นเจ้าของร้านนั้นเลยเข้าใจไหมใช่ไหมที่
ใช่ใช่
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เออเออ